มาเด้อจ้าบัดนี้มากินข้าวนำกันนำแอลมื้อนี้ห่อไข่ดาวมา ไข่ดาว ผัดกะเพราเด้อมื้อนี้เบิ่งเบิ่งกับข้าวแอลมื้อนี้ มอแกนผัดกะเพราหมูสามชั้นเด้นี่กะเพราเก็บมาสดๆจากสวนเลยจ้านี่กะเพราหมูเนาะอืมอันนี้ก็ไข่ดาวเด้ไข่ดาวสองแบบ <laughs> ค่ายุ่งค่ายาก อันนี้ก็ข้าวสวยจ้านี่ล่ะห่อข้าวแอลมื้อนี้กินเสร็จแล้วก็ทำงานต่อตัวช่วงนี้ก็เฮ็ดแต่คลิปกินนี่แหละจ้ากินง่ายอยู่ง่ายเด้สาวแอลน่ะมีหยังเฮ็ดกินเอาจ้าข้างล่างก็ข้างข้างหลังก็โอ้ยเบิ่งแหน่เครื่องไม้เครื่องมือในการเฮ็ดกงเฮ็ดงานอืมนี่ก็เดิมๆจ้าเดิมๆทำความสะอาดลูกค้าคือเก่าหั้นล่ะหอมกะเพรากะเพรานี่ปลูกเองเพาะเองอืมไข่ดาวอืมกะเพราไข่ดาวจ้ามื้อนี้แซ่บๆกินแล้วก็เฮ็ดงานต่อมื้อนี้ที่ทำงานไปกลับของแอลเก้าสิบกิโลขามาสี่สิบห้าขากลับสี่สิบห้าจ้าส่วนนั้นคุณก็อยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าแล้วเฮ็ดกับข้าวไว้ให้แล้วจานผักจานผลไม้จานขนมปังพู้นล่ะจ้า <laughs> อืมมื้อนี้อาจจะแวะไปซื้อดอกไม้ให้ลูกค้านำอืมเผ็ดได้ใจเด้มื้อนี้เดี๋ยวผักหลายๆมื้อนี้เดี๋ยวแอลก็จะแวะซื้อกับข้าวซื้อไก่บ่เนาะซื้อไก่เนาะเอาไปอ่อมใส่ผักอยู่ในสวนหลายหลายช่วงนี้บ่มีเวลาเลยจ้ะมื้อนี้แอลช่วงนี้แอลบ่มีเวลาเข้าสวนเจ้าของบ่มีเวลาเข้าป่าเลยกลับถึงบ้านก็ไปเบิ่งขุนเบิ่งขุนก่อนเนาะเฮ็ดอาหารให้เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็โอ้ตกแลงมาก็พู้นล่ะบ่ได้ไปไสมาไสจ้า อืม แล้วก็รอฟังผลตรวจนะคะ ผลตรวจเนื้อ ว่ามันเป็นเนื้อ เนื้อดีหรือเนื้อร้ายเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ จั่งว่าล่ะเนาะ เฒ่าโตมาแล้วมันก็มีโรคภัยไข้เจ็บล่ะจ้ะ ขนาดคนหนุ่มก็ยังมีโรคภัยไข้เจ็บเนาะ อือ ก็มีหลายหลายคนถามแอลเข้ามาว่าบ่ เป็นหยังคือบ่กลับเมืองไทย คือบ่ได้กลับเมืองไทยติ อยากกลับอยู่จ้า แต่ว่าหน้าที่การงานแล้วก็ที่เห็นเห็นนี่แหละ ทิ้งไปไสบ่ได้ดอกจ้า อยากกลับอยู่เมืองไทย อยากไปเที่ยวอยู่ คิดฮอดอยู่ แต่ว่ามันก็มีภาระหน้าที่ล่ะจ้า อยากกลับเมืองไทยก็เบิ่งโทรทัศน์เอา เห็นหมด แต่ก่อนอยากกลับ อยากกลับ อยากกลับก็ได้กลับ เพราะว่าแต่ก่อนมันบ่มีเทค เอ่อ เทคโนโลยี มันบ่มีอินเทอร์เน็ต มันบ่มีนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าสมัยนี้โทรศัพท์เห็นหน้ากัน เว้ากันได้ทุกมื้อ ค่าโทรศัพท์ก็บ่แพง เสียแต่ค่าเน็ตรายเดือนเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อน แต่ก่อนโดนโดนพู้น บ่มีจั่งซี้ บัดนี้มันก็เลยเทคนิค เทคโนโลยีมันเฮ็ดให้เราคลายเหงา อยากโทรหากันก็โทร แต่ก่อนนี่แพงแพงค่าโทรศัพท์ก็เลย มื้อนี้หมู่มีนัดกินข้าว กินวันเกิดกัน แอลก็บ่ได้ไปดอกจ้า เพราะว่ามันติดงาน เลื่อนก็บ่ได้ คันเลื่อนก็งานยาวไปเลย ก็ไปรอบหน้าเอา เบิดคือห่อข้าวมาน้อยแท้ หมดแล้ว กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย